นายกนำรัฐมนตรีแกนนำพรรคร่วมแถลงยืนยันทุกพรรคเห็นชอบหลักการของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนายกนำรัฐมนตรีแกนนำพรรคร่วมแถลงยืนยันทุกพรรคเห็นชอบหลักการของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเห็นชอบให้ถามกฤษฎีกาประเด็นอำนาจหน้าที่ธกส.นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายกฤษดาจีนวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังร่วมแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบผลการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงและความเห็นของคณะทำงาน และเห็นชอบหลักการของกรอบโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตทั้งเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการแนวทางเข้าร่วมโครงการของประชาชนเงื่อนไขการใช้จ่ายประเภทสินค้าการลงทะเบียนร้านค้ารวมถึงแหล่งเงินการดำเนินโครงการซึ่งกระทรวงการคลังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตรธกส.และสำนักงบประมาณจะศึกษารายละเอียดต่อไป ส่วนข้อห่วงใยเรื่องอำนาจหน้าที่ของธกส.มีประเด็นข้อสงสัยให้ส่งเรื่องไปสอบถามยังกฤษฎีกาซึ่งทุกพรรคร่วมรัฐบาลเห็นชอบในหลักการของโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทขณะที่รายละเอียดมอบหมายให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะชี้แจงเพิ่มเติมนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังแถลงข่าวสื่อมวลชนได้เตรียมซักถามขณะที่นายกรีบตัดบทจบการแถลงข่าวทันทีทำให้แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลถึงกับหัวเราะ และแยกย้ายกันกลับซึ่งจังหวะนี้สื่อมวลชนได้พยายามสอบถามโดยนายกระบุว่าเรื่องนี้จบแล้วจะพูดเรื่องอื่นต่อหากจะถามเรื่ององค์เงินดิจิทัลให้นายจุลพันธ์รอก่อนพร้อมกับยกนิ้วชี้ขึ้นมาที่ปากทำสัญลักษณ์ให้เงียบพร้อมระบุอีกว่ายังมีเนื้อข่าวอีกเยอะไม่ต้องห่วง